ก็อ่ามีเรื่องหนึงที่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC หลายท่านนี่เพิ่นมิ่นคอมเมนต์มาเสียงเดียวกันเนาะ ตอนนี้ทั้งน้องเองก็ยังหนุ่มยังน้อยเนาะ <laughs> ก็ยังหนุ่มยังน้อยก็ทั้งอ่าพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าอย่าพามีลูกเด้อเพิ่นว่า แม่นแม่นจังมีแล้วบ่ซั่น ยังบ่อยากมีบ่
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางพังลาวและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางพังไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเนาะกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกามาพบมาพบกับบ่จิตคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โดยนะพ่อพี่น้องก็คือทางมื้อนี้เนาะทางบ่จิตเองก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้าน อ่านุ่นสันเนาะอ่าว่าแล้วกับมานี้เนาะทางบจิตเองเนาะพอพี่น้องก็มีโอกาสเนาะอ่ามีโอกาสได้อ่าเข้ามาหมู่บ้านนี้ก็ตั้งใจมาหาทางอ่าน้องแตและก็ทางอ่าผัวของน้องแตเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะพอพี่น้องก็มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางบจิตนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวไปอ่าเบิ่งไปรุ่นน้ำกันเนาะว่าสิแม่นอีหยังพี่น้อง <laughs> โดยจังไดจังไดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะหาที่ว่าฝากเงินมาให้ทางบจิตเนาะหาซื้อของมาให้กับอ่าครอบครัวของน้องอาแต่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะสาธุเนาะพ่อพี่น้อง ก็สิถือเอาโอกาสนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นตัวแทนหรือว่าตั้งหน้าให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนที่ว่าได้อ่าคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเนาะอ่าแล้วก็ได้คอมเมนต์บอกว่าให้ทางบ่จิตนี่ไปแนะนำกับน้องอ่าแต่เพิ่นแต่ว่าถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพ่อพี่น้องก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตสิไปโอลมกันกับอ่าน้องแต่เพิ่นกันเลยเนาะพ่อพี่น้องโอเคโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะเอาบัดนี้ก็เอาบ่แสนสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีมานำกันคือเก่ายืนอยู่นี่โดนๆเด้อบ่แสน
โอ้ยฮอแลนเนาะ
โอบเลต <laughs> โอเคโอเคสเนาะพ่อพี่น้อง
หรือว่ายืนอยู่นี่โดนบ่ให้ไขมันละลายเนาะ
ให้ใครมาละลายวะ <laughs> เอาซะเนาะเดี๋ยวทางบ่จิตไปหาทางน้องเตเพิ่นก่อนเด้อเนาะ มาผมกินนี่พี่น้องเอ้ยมาผมกินนี่ก็เห็นทางน้องเตกับอันน่ะ อ่าผัวเพิ่นนี่แหละเนาะพากันขุดนั้นพอกนั้นพักแน่พี่น้องอ่าทางบ่จิตเองก็สิ ถือเอาโอกาสนี้เด้อเนาะหาไปโอ้ลมทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นแต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เช่าได้เนาะหาเช่าอันน่ะขุดหนานได้แหละอ่าเนื่องจากว่าทางบ่จิตเอง <laughs> สิมาโอ้ลมนำพี่น้องเอ้ยหามีอ่า แนวสิมาบอกมาว่านำแน่เนาะหานั่งอยู่ห่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยเย็นๆเนาะ โดยเอาสบายดีสบายดีโอเคโอเคป้าต้องฮอนแดดฮอนนายเทเด้นี่เนาะเอาขออนุญาตนั่งเด้อน้องเด้ออืม มามามาบัดนี้ ก็คือซีแนวนี้เดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ซื้อของต้อนมาผากได้ไหม <laughs> ของฝากมาต้อนบ่เดี๋ยวว่าจังไดพี่น้องเอ้ย อ่าเกิดบูทเนาะ เกิดบูทพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย ก็จะเป็นแบบว่าคือทั้งน้องนี่ก็ไปฉีดยาแม่นบ่อ่าฉีดยาเดี๋ยวว่าเฮ็ดเวียกเนาะ ก็สิเอา อ่าอันนี้แหละคือสิใช้น่าสิใช้ได้อีดอกเนาะบ่สิใช้ได้ได้นี่
โดย
<laughs> อืมได้อีดอกเนาะ
โดย
แม่นๆก็ทางบ่จิตเองเนาะก็ซื้ออ่าผ้าปิดปากมานำแน่เนาะ
ขอบใจอ้าย
เวลาฉีดยาบ่
โดย
ฉีดยาเนาะอ่าเวลาฉีดยานี่ก็ เฮาก็ปิดปากปิดหลังนำแน่อ่ามีพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าเบาจิตเนาะอ่าบอกกับบรรดาผัวน้องแต่นำแน่เด้อว่า <laughs> เวลาฉีดถือฉีดยาน่ะใส่หน้ากากนำแน่เนาะน้องบ่ได้ใส่มันบ่
น้องเอาเสื้อมันห่อบ่ได้มันหนาหายใจบ่ได้
อันไหนอันน่ะเสื้อนะ
โดยเอาเสื้อมาห่อหน้ามันห่อบ่ได้
โอ
มั้นหนามันหายใจยากมันเปียกถึกเหือเขาเดียวมันก็หายใจบ่ออกแล้ว
โดยโดยโดยเอ้าก็คืออ่าสิ่งนี้เนาะของที่ว่าบ่จิตซื้อมาให้ก็จะเป็นเงินของผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะ
โดยโดย
อ่าเงินที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางบ่จิตสามร้อยอ่าสามร้อยบาท
โดย
ให้ทางบ่จิตน่ะซื้อ อ่าเกิบมาให้แน่เนาะแล้วก็อ่าเครื่องอ่าผ้าปิดปากมานำแน่อ่าเดี๋ยวก็มีเงินเดือนนำแน่เนาะอ่าเดี๋ยวทางบ่จิตสิเอาให้ <laughs> โดยก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะน้องเนาะโดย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  ก็เป็นจังไดก็น้องเฮ็ดนานภาคบ่เมื่อกี้นี่
โดย
โดย
โอ้ ก็แม่นนั่นแหละเนาะเนาะเนาะใครกลัวเฮาซื้อเนาะ
โดย
อ่าใครกลัวเฮาซื้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น่ะแลดแลดเนาะมื้อนี้เนาะ แดดหลายพี่น้องอืมเป็นจังได๋กินข้าวได้
ยังมาแต่ก้นมันแล้วก็บ่าวก็มา
ยังบ่ กลมัน
โดย
กลมันยังก่อนเนาะ
ก้นมันมันสำปะหลังเนาะ
โดยคนมันสับปะหลังซอยหมู่แน่
อ่า ซอยบ่
โดยก็เพิ่นจ้างอะไร
อืม จ้างบ่
โดยก็ได้แต่ครึ่งมื้อเพราะว่า มันก็ยังบ่หลาย
โอ
รุนแบบ
้
ก็เลยสิเฮ็ดนานพักหั้นนะ
โอ้
แข่งแดดกันรุนแบบหันใจบ่ติดแหละ
โอ
ร้อนแรงเดะ
้ฮ้อนเนาะแม่นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เนาะก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ
โดย
ใกล้สิเบิดยามผ่ายามฝนนี่แหละพี่น้องตกก็ตกเล็กน้อยเนาะ ก็มีแต่ว่าเบิ่งเด้อเนาะน้องแต่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ใส่หมวกใส่หมวกนี่เด้อใส่กุ๊บนำแน่
ใส่
ใส่อยู่บ่ล่ะ
ใส่
ใส่อยู่บ่อื
โดย ใส่หมวกเสื้อ
ม ใส่หมวกเสื้อบ่เอาเสื้อห่มเอาแม่นบ่โอ้
โดย โดย
ทางน้องเองก็คือกันเด้อเนาะหาเบิ่งแยงก็มีทางพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเนาะ FC หลายๆคนเพิ่นก็โอ้เป็นตาสงสารทั้งน้องสองคนเนาะเพิ่นก็ว่าฝากบอกอ่าทางอ่าน้องสองคนนี่เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้เนาะเพิ่นว่า อ่าคือมีทางพ่อแม่พี่น้อง FC หลายท่านได้เนาะ
โดย
เพิ่นได้เบิ่งน้ำนี่ก็โอ้เนาะเพิ่นก็ว่า หากอ่าเป็นกำลังใจให้กับน้อง
โดย
แล้วก็อ่ามีเรื่องนึงที่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC หลายท่านนี่เพิ่น มิ่นคอมเมนต์มาเสียงเดียวกันเนาะ ตอนนี้ทั้งน้องเองก็ยังหนุ่มยังน้อยเนาะ ก็ยังหนุ่มยังน้อยก็ทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าอย่าพามีลูกเด้อเพิ่นว่า แม่นแม่นจักมีแล้วบ่ซั่น ยังบ่อยากมีบ่
โดย
เออยังบ่อยากมีเนาะบ่ <laughs> ก็ดีได้อเนาะหาเงินก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
หาเงินก่อนพี่น้องยามใดก็ได้หรือว่า พร้อมก่อนเนาะ
โดยโดย
พร้อมก่อนพี่น้องเอ้ยพร้อมก่อนจึงอ่ามีลูกมีเต้าก็ได้ ให้อ่าชีวิตเฮามันดีขึ้นก่อนเนาะอันนี้โมเมนต์บ่จิตเว้าเองเด้อเนาะ <laughs> FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงหรือว่าทุกๆคนเพิ่นให้กำลังใจนี่แหละ
โดย
เพิ่นก็เป็นห่วงในอ่าครอบครัวของน้องเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่นมีแต่ว่ามื้อนี้มีแต่คนมันบ่มัน
โดยกลมันมื้อนี้
โดยกนมัน กนมันแล้วก็มาเฮ็ดสวนผัก
โอ้คนมันสิปลูกผักหยัง
เที่ยง
ก็ว่าสิปลูกผักกาดแล้วก็ปลูกหมักแตงหมักถั่วแหน่
คือปลูกปลูกกินหรือว่าปลูกขาย
ปลูกกินก่อน
ก็ ว่าสิปลูกกินก่อนแหละ
อืม
ปลูกขายนี่คือสิบ่รอดแหล้ว
โอ้เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะเอา
ลองมันก่อนว่าสิมันสิงามปานใดนะ
แม่นแม่นแม่นบ่บ่ได้เลยเนาะ
ยัน โดย
อ่าเฮ็ดพอคำเฮ็ดก็พอได้กินเฮ็ดหลายก็ขายเอาเงินเนาะ
โดย
ก็ คำว่าเฮ็ดนี่เรื่องน้ำเรื่องในได้ซะ
เอานำย่า
เรื่องน้ำก็สิขอนำเพิ่นแหน่แล้วก็เอาในห้วยแหน่ถ้ามันยังมีในห้วยนี่
น้ำหยังก็ เอาถึงทั้งทั้งหญ้านี่น้ำหยังก็
น้ำใด
น้ำไหลบ่
น้ำในใด
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ยากซะเนาะบัดนี้โอ้คิดว่าคิดอุกอังน้ำยากอ่าน้ำน้ำเนาะ
ถ้ายังมีน้ำอยู่นี่ก็สิเอาในห้วยนี่ก่อนปานไว้
โอ้ก็แสดงว่าถ้าหากว่าเฮาปลูกผักปลูกหญ้านี่ก็บ่ยากเรื่องน้ำเนาะ
โดย
อืมเอาเอาจังใดก็อ่าพยายามเนาะน้องเนาะอ่า
โดย
พยายามปลูกแต่ว่าเรื่องในภาคนี้มีแล้วบ่
ยัง
ยัง
ยังบ่เอาพุ่นใดพุ่นน่ะอ่ามื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวทางบ่จิตสิซื้อมาฝากเนาะ
โดย
โดย
อ่าจะเป็นในผักอิหยังก็แล้วแต่เนาะอ่าลองลองมาคำว่ามาปลูกเบิ่งเนาะ
โดย
อ่าสิเป็นจังไรพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะหาสิซื้อมาให้กับน้องเพิ่น
โดย
โดย
ก็เฮาปลูกผักอ่าใช่นี่ก็บ่เป็นหยังนะว่าเนาะ
โดยเพราะว่าน้องก็ไปเว้านำเพิ่นแล้ววังเช้านี่นะ
เพิ่นก็ว่าให้ปลูกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าให้ปลูกเพิ่นว่า
คำปลูกเพิ่นนี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้ให้ดินเพิ่น <laughs> เช่าอยู่
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
แต่อันนี้ก็ยังบ่ได้ฝังเสานี่เพราะว่าตั้งเอาซื่อนี่
อืมคันว่าปลูกเฮือนนี่บ่ได้พี่น้องคันว่าจะเป็นอ่าปลูกผักปลูกหญ้าเนาะอ่าเฮ็ดอยู่ในสวนเพิ่นนี่ก็น่าสิได้อยู่เนาะ
โดยเพิ่นว่าปลูกกินได้อยู่
แม่นแม่นแม่น เนาะก็คืออ่ามื้ออื่นก็ไปทางไหนต่อ
ก็ว่าสิไปบ่พังเบิ่งมื้อน้องสิเฮ็ดหนานผักขุดหนานผักก่อนมื้อ
โอ้เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งก่อนเนาะ
โดยซั้นเพิ่นก็ให้ไปกลมันนั่นแหละแต่ว่าน้องก็บ่ได้ไปดอก
โอ้
เว้ากับเพิ่นว่าสิไปอยู่
โอ้
แต่ว่าน้องสิเร่งเฮ็ดหนานผักมันแล้วก่อนนะ
โอ้สิพยายามเฮ็ดนั่นพักให้แล้วเนาะ
โดย
พอดีว่าทางทีมงานเฮามาก็อ่าผู้ดีทั้งน้องเองก็มาแต่กนมันเนาะอ่านั่นพักแต่ว่าสิอ่ากำลังสิลงมือเฮ็ดพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเฮาก็มาปึ๊บแล้วเนาะ
โดย
โดย
<laughs> เอาจังใดก็คือว่าเด้อเนาะอ่าสู้ๆเฮ็ดให้ได้น้องแต่ก็คือว่าแน่เนาะอ่าเคยได้ยินบ่เนาะเฮ็ดหลายขายเอาเงินนะจนเป็นสินค้านะ เอาพยายามพยายามเนาะสองปากสองคอเฮานี่แหละโอ้อ่าเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาพี่น้องเอ้ย เว้านำได้ก็โอ้ลมนำเนาะ ทางบ่จิตก็สิเอาเงินเนาะเอาเงินที่ว่ามันเหลือนี่แหละพี่น้องสามร้อยบาทเนาะแต่ว่าบ่จิตก็ออกมาซื้ออ่าผ้าผ้าปิดปากแล้วก็เกิบน้ำแน่พี่น้องเอ้ย ก็ สิอยู่ในประมาณ อ่า แสนแสนห้าเนาะอ่าแสนห้าเนี่ย ร้อยหนึ่งต่อห้าสิบเนาะบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็ยังเหลืออยู่อันนั้นห้าสิบพันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็สิให้กับน้องเพิ่นห้าสิบพันก็ยังเหลืออยู่ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเคโอเคบัดจิกก็ซื้อเบิดสองร้อยเนี่ยพี่น้อง โอเคเอา
เนาะ
โอเค
ขอบใจเด้อ
โอเค เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะโอเคเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แหละ เพิ่นบุอ่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบอกขอบใจเด้อที่ส่งเงินให้ลูกเต้า
โดย ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
เนาะขอให้ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้ลูกเท่าไหร่ขอให้ได้กลับร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดย โดยสาธุสาธุ <laughs> ก็คือทั้งน้องเองก็ยังบ่เคยบ่นี่ฮะแบบว่าอวยพรนี่
บ่ โดยบ่เคย
อืม
ส่วนหลายมีแต่น้องแต่
โอ
ครั้ง้แรกเลย
โอ้โดยโดย ก็ อยู่เฮือนแม่เฒ่าเนาะอยู่เฮือนแม่เฒ่านี่คำว่าทีมงานเฮาเมื่อไปพุ่นนี่ทั้งน้องเองเคยได้อ่าเข้าพบไปพ้อกับทีมงานอยู่บ่
โดยช่วงที่ว่าเฮ็ดเวียกนำแม่เพิ่นนั่นก็เข้าอยู่เรื่อยๆอยู่
โอ้อ๋อก็เคยได้โอ้ร่วมกับอันนะทีมงานอยู่ติอื
โดยกับเบาเตียงเบา
ม
จันทร์หยังแหละ
โดยโดยเอาก็คือทางบ่จิตเองก็ อ่าเห็นอยู่พี่น้องแต่ก็บ่มีโอกาสได้สัมภาษณ์หรือว่าถ่ายคลิปเนาะแต่ก็เห็นเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าพอได้อ่าทั้งน้องสองคนได้มาอยู่นี่ก็ถือว่าถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง อ่าเบิ่งเลยเนาะอ่า
โดย
ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้นี่แหละเนาะจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเบิดสุขุทุกคนนี่แหละเนาะอ่าสองคนนี่แหละเพิ่นว่าโอ้ยทั้งน้องนี่ก็ว่า อ่าอดเอาเด้อเนาะสู้เอาเพิ่นว่า <laughs> โอ้แต่ว่าประเด็นหลักๆเลยนี่คือสู่หาเงินซื้อข้าวเป็นบ่เนาะ
โดย
อืม ก็ถ้าหากว่าเรื่องดินเรื่องดอนนี่เฮาก็ยังบ่เข้าบ่ถึงเนาะ
เนาะ
เฮาก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันยังบ่มีเนาะน้องเนาะ
โดย
แม่แม่แม่
โดย
เอาจังไดก็ อดเอาก่อนเนาะสู้ไปก่อนเอาเอาตอนนี้ให้รอดก่อนเนาะ <laughs> เอาเรื่องข้าวเรื่องน้ำให้รอดก่อนอื
โดย
ม ก็คือทั้งน้องบ่ได้มาบ่ น้องน้องลาผู้น้อยนี่บ่ได้มาเลยบ่
มาแต่หึงแล้ว เพิ่นมาเอาข้าว
เพราะ
โดยมากับน้องแหละ เพิ่นมาส่งน้องมื้อน้องว่าน้องเมือน่ะ
อื
แล้วเพิ่นก็มาส่ง
ม
เมือลิ้นนำน้องเลย แล้วเพิ่นก็ว่าสิมาเอาข้าวเพิ่นว่า
โอ
น้องก็เลยว่าเออเมือก็เมือแหละ
้ โอ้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 
ฝนก็ตก
ฝนตกเลยบ่บัดนี้ฮะตกต่างมันมีนี่แหละเมืองนี่เนาะพ่อพี่น้อง เอาว่าสิว่าว่าเบิดยามผ้ายามฝนเนี่ยบัดแห้งตกอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะ ไปชนบ่ ไปชนอยู่พุ่นบ่หรือว่านี่ได้อยู่บ่
โดยจะคิดสิได้อยู่บ่
ได้เบิ่งพี่น้องมันสิเป็นจังไดเนาะมันสิแห้งซำใดเนี่ย ก็คือว่าเนาะอ่าเนาะพ่อพี่น้องอ่าตรงช่วงนี้ก็เป็นอ่ายามฝนน้ำแน่หรือว่าเกี่ยวข้าวน้ำแน่เนาะเกี่ยวข้าวตากฝนนั่นก็มีได้นี่เนาะ
โดยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มาอยู่วัดให้ไปเกี่ยวข้าวแหน่เพิ่นว่าแต่ก็ยังคาเวียกหลายแนวอยู่
อืม โอ้ โอ้คือมีคนมาให้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมันบ่
อยากเพิ่นอยากจ้าง โดย
เพิ่นเพิ่นให้เท่าใดเนาะ
วันแปดสิบ
โอ้
แต่ก็บ่ได้ไป
วันแปดสิบ
เว้ากับเพิ่นไว้แหละเว้ากับนี่ไว้แหละ
อื
ก็เลยบ่ได้ไปนำ
ม วันแปดสิบนี่บ่บ่หยอกได้เนาะถือว่าโอเคอยู่ได้เนาะวันแปดสิบนี่เนาะ
โดย โดย
แตะกี้วันห้าสิบปีซืนนะแล้วเบาเตียงมาเอาบ้านเฮาจังขึ้นกัน
โอ
เบาเตี้ยงมาเอาวันหนึ่งละแสนไปดำนะแล้วก็บ้านนี้เขาบ่ไป
โอ้ โอ้เอาฝนตกน้องเอ้ยไปเข้าไปไหนฝนเนาะฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยเอาอยู่ในช่วงบรรยากาศนี่แหละ
ป้าในก่อนสอบ
ตา <laughs> ปบแล้วพี่น้องปบแล้วเนาะทางหน้าปบแล้วป้ากันนั่งอยู่เนาะอย่าลืมเสื้อน้ำเด้ออืมป้าน้องไปอยู่ทางในพุ่นเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าตอนนี้ก็ฝนตกเนาะตอนนี้ก็ฝนตกแน่พี่น้อง
เอาคือป้าหันรถ
ตกตามคนมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้ารถบ่
เอาบ้านนี้แล้ว
ตกตามคนมีเด้อเนาะพุ่นแหละ
ยัดเข้าตารางรถ
ทางน้องเพิ่นน่ะสิขุดนั่นพักจะพุ่นเนาะแต่ก็เป็นจังไดเนาะสิขุดได้อยู่บ่เนาะพ่อ
เจ็บเลย
สบาย
พี่น้องโอ้นี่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 เนาะพ่อพี่น้องนี่เด้อนี่เด้อเนาะ
เจ็บดาบเอ้ยอย่าต้องนะมันเจ็บเลย
เพื่อนของเพิ่นแต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็พากันทางหญ้าอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหญ้าอันนี้อยู่ได้
ฮะ
มันคือตัดเล็บมือ
เพราะว่ามันหกเนาะย่านงูเงี้ยวเลยเนาะพ่อพี่น้องโอ้ทางน้ำแน่เนาะน้องเนาะ
โดย
แม่นแม่นแต่คนเฮาอาศัยอยู่เนาะคำบ่เฮ็ดให้มันก็บ่เป็นเนาะโอ้แต่ว่าคือทางน้องขุดนั่นพักนี่มันอ่ามันบ่มันดินนั่นบ่มันทรงสีเข็งแท้เป็นจังได
เป็น บ่อทั้งเทิงมันก็เป็นดินปลูก
โอ
ได้เพราะว่าน้องเคยป้ลูกแล้วนะ
อันนั้นได
ปลูกผักกาดผักหยังแต่ก่อนก็
โอ้ อันน่ะอยู่เทิงน่ะเคยเคยปลูกแล้วเนาะ
โดย
น่าคุณเศร้าเลยวัน
อืม อ่านมาพี่แบบคนเศร้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยอ่าถือโอกาสนี้แหละอ่ามาอยู่เทิงเลยเนาะว่าเป็นจังใดแต่ว่าเฮือนของน้องนี่ก็อยากยันย่านอยู่ได้นี่เนาะน้องเนาะ
เอาพักกระถึงก็บ่มี
เมื่อ แม่นเอ้ยบ่แม่นว่าย่านหยังดอกพี่น้องเอ้ยย่านงูเงี้ยวเนาะเพราะ
โดย
โดยมัน
ว่า
ต่ำ
ตามนี่แล้วก็บ่ได้มีช่องหยังปิดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอียงหรือว่าจะเป็นขี้เข็บไม่งอดก็เข้ามาได้เนาะง่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นเฮือนที่ว่าอ่าต่ำเนาะกันว่าสิปลูกเฮือนบัดบ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดย บ่ได้
โดย
บ่แม่นดินเฮาเนาะอื
โดย
มก็เป็นเฮือนที่ว่าเฮานอนอ่าพักชั่วคราวเนาะน้องเนาะอ่าหาเงินหาคำได้ก็มีแต่ว่ามันหักสิเป็นเองมันเนาะ
โดย
<laughs> เอาเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละแต่ว่าเรื่องเขานี่เป็นจังได๋เขานี่ฮะ
ก็ยัง
เขามาแต่ทางไหนนี่
ก็เขาอันที่สาวบุญว่ามาให้
โอ้เอ้ยบุญบ่
โดย
โดยให้แต่เฮิงแล้วเอาให้พ้ร้อม
โอ
เพิ่นเอาให้แต่โดนนะ
เบาเสียงน้อยพู้น
เพราะว่าให้พ่อก็เบิดสอบหนึ่งแล้วนะเพิ่นกินนะเพราะว่าน้องมันบ่ได้เปลืองปานใดนะเพิ่นเป็นหลายคน้
อันนั้นไหน โอ
น้อง
น้อง
มื้อละถ้วยก็ยังสิบ่เบิดเลย
บ่ได้เปลืองปานใด
โอ้สองคนนี่มื้อละถ้วยก็บ่เบิดเนาะ
โดย
โดยถ้าแม่นว่าข้าวเจ้าเนาะเปลือง
อืม อื มโดยๆอ้าวมีข้าวหยังอีกนี่ฮะ
บ่าวแสนเอามา
โอ้มี
เบาแสนกับเบา
ให้โดย
โอ้พี่น้องถือว่า
ตา
อ่าคือสิกินอีกโดนเนาะ
โดย
โดนอยู่พี่น้อง ก็ว่าหาเงินก็คือสิ อ่าท่อนไว้เนาะอ่าท่อนไว้พี่น้องเพื่อเขาเบิดเนาะอ่าเพื่อเขาเบิดนี่ก็เราสามารถ
โดย
อ่าเอาเงินส่วนนั้นมาซื้อได้เนาะ
โดย
โดย
อ่าห่มๆเอานี่แน่นอนเนาะ <laughs> คันสิว่าถ้าให้เขาเบิดก่อนจังไปนะเฮ็ดเวียกนี่โอ้ยบ่ได้เนาะ
โดย
แฮงหิวเลยแหละเนาะพ่อพี่น้องแบบนั้น
เพราะว่าน้องหาแต่ก่อนกับน้องบ่ได้เคยให้มันนั่นปานใดหั้นนะน้องหามาเติมไว้อยู่
โอ้ อืม
ถ้าทันน่ะนะถ้าบ่ทันก็คือว่า
อืม ก็คือทั้งอ่าน้องสองคนนี่เนาะอ่าทั้งครอบครัวของน้องเองแล้วก็ทั้งอ่าครอบครัวของน้องเตก็ต่างคนต่างบ่มีไร่มีนาเนาะ
โดย
โดยบ่มีบ่มีเลยนะ
โอ้ต่างสองฝ่ายต่างสู้ชีวิตนี่เนาะ
โดย
โดยว่าปีสิมาน่ะว่าสิไปขอเฮ็ดนาว่ะ
โอ้เฮ็ดนาใช้
เฮ็ดนาวางเพิ่นบ่เฮ็ดหั้น
โอ้เฮ็ดเอาเนาะอ่ามีรถไถอยู่แล้ววะ
โดยก็
รถไถไถนาเอาเนาะ
บ่นั่นก็ไปดำนาให้เพิ่นแล้วก็เอารถเพิ่นไปไถหั้นแหละ
อื มคือทางน้องนี่เป็นจังได๋ฮะแต่สู้ชีวิตมานำพ่อกับแม่นี่ แต่น้อยเพิ่นบ่
โดยตั้งแต่ สิบปีพู้นแหละ
โอ้ตั้งแต่เฮา
ไปไถ นำเพิ่นน่ะก็
อืมจำความได้เนาะ
โดยพอไปเสียหญ้าคนมาเกี้ยงหยังได้ก็ไปนำเพิ่น
ตั้งแต่ อืมคือหาเงินแบบนี้นี่เนาะหาเงินซื้อข้าวเนาะ
โดย โดย
จนมาฮอดปัจจุบันได้เลยเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าทั้งน้องเตได้สะน้องเตฮะสู้หยังแน่ฮะตั้งแต่ อยู่ในครอบครัว <laughs> จนใหญ่ขึ้นมามีครอบครัวนี่
ไปหาหน่อไม้มาขาย
โอ
และน้องก็ไปเฮ็ดเวียกหากน้องบ่ได้สู้อยู่เรือนดอก
้ เป็นจังได๋ความลำบากมันเป็นจังได
ก็อธิบายบ่ถูกคือกัน
ลำบากบ่ บ่มันคือแบบเฮาสัมผัสมาแล้วเนาะ
โดย
เฮาสัมผัสแล้วก็เฮาฮู้เนาะว่ามันมันเป็นในนี้เนาะ
โดย
แล้วก็บ่อยากให้มันมีแล้วก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะ
โดย
เฮาจึงดิ้นรนเนาะน้องเด้อเนาะ
โดย
นั่นแหละเนาะบทเรียนเนาะว่าแล้วกันเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่าเฮ็ดให้คนเฮาอ่าบืนเนาะบืนสิแหละเนาะพ่อพี่น้อง เอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อเสด้อน้องเด้อเนาะ
โดย
โดย
อ่ามามื้อนี้ทางอนาพวกอ้ายเองเนาะก็บ่มีหยังให้อ่ามาฝากมาต้อนแน่เนาะ
โดย
มีแต่กำลังจิตกำลังใจนี่แหละเนาะ <laughs> มาให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องสองคนสู่ต่อไป
โดย
อ่ามื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวทางพวกอ้ายก็สิเข้ามาเยี่ยมยามตามไทยคือเก่าเนาะ
โดย โดย
อ่าหรือว่าทางทีมงานเฮานี่ก็อ่า อ่าบางอนาช่องหรือว่าบางอนาอ้ายเพิ่นก็ยังสิเข้ามาเยี่ยมยามอยู่ดอกโอเคบ่ปะบ่ทิ่มฮักแพงคือเก่ามีแต่ว่าตั้งใจเนาะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะอ่าเฮ็ดให้หน้าที่ของเจ้าของนี่อ่าผ่านไปได้ดีอ่าผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
โดย โดย
อ่าคันว่าอ้ายเว้าหยังอ่าหลายเกินไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเป็นห่วงนะก็ฮักแพงคืออ้ายคือน้องเด้อเนาะอ่าโอเคโอเคเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนโอเคสบายดี
โดย
สบายดี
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 โอเคโอเคอ่ะ <laughs> มาโอเคอ่ะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวทางบ่จิตสิเข้ามาเนาะโอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคโอเค ก็คือสีประมาณนี้เด้อน้องพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองเนาะก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปอ่ามาเมื่อนี้ก็ดีมุกดีใจเลยพี่น้องไอ้ที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเห็นมือเข้ามาช่วยอ่าว่าแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะอ่าทางครอบครัวของน้องเตเพิ่นแน่ห่วยเห็นทางพระเอกเพิ่นอ่าไปสีดหญ้าเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อยากซื้อเกิบอ่าบูทเนาะพี่น้องเกิบอันนี้แหละ เกิบโบกเนาะบ้านอ่าบ้านบ่จิตเอิ้น <laughs> บ้านบ่จิตเอิ้นเกิบโบกแน่พี่น้องเอ้ย กะเสียมยังคาอยู่พุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยหาทางเบาอ่าทางทีมงานเฮาก็มาพอเพิ่นเพิ่นกำลังอ่าลงมือเฮ็ดเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็ถือเอาโอกาสนี้แหละที่ว่าบอกกับน้องเพิ่นอ่าบ่ให้บ่เผาเฮ็ดเนาะอ่าบ่จิตโอลมน้ำก้อนว่ะ <laughs> โดยอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องนี่แหละเฮือนซานด้านแป้นอ่าเฮือนของน้องเพิ่นอ่าคันสิเฮ็ดให้มันจบมันงามเฮ็ดให้มันดีๆจนว่ามันคงแฮงดีบัด อ่าบ่แม่นเดินเฮานะพี่น้องเอ้ย ก็ได้อ่าเฮ็ดอ่าชั่วคราวไปก่อนเนาะ ก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็ได้อ่าโอ้ลมเนาะอ่าทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นหรือว่าได้เอาอ่าเกิบในพี่น้องเอ้ยเกิบแล้วก็อ่าผ้าอัดปากแล้วก็เงินจำนวนหนึงพี่น้องเอ้ยก็ได้มามอบให้กับน้องเพิ่นก็ดีมุกดีใจได้ละบ่จิตก็ได้เนาะพ่อพี่น้องก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะอ่าที่ว่าบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะจังได๋จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดเนาะก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดลาเฮ็ดการอันใดอันใดก็ขอให้มีคนฮักคนหอมเนาะอ่าขอให้หัวหน้าฮักหัวหน้าเพลงอ่าเพิ่มสั้นและก็เดินตำแหน่งอ่าไวๆเด้อเนาะสาธุเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เงินคำกำแก้วเนาะหาสิ่งที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะหาได้มอบมาให้กับอนา น้องแต่เพิ่นภายในมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องให้มาซ้ำนี้เนาะก็ขอให้กลับคืนไปหาหาผู้ใหญ่เพิ่นโดยเท่าพันเท่าเด้อเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะหาร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปสาธุเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะร่ำรวย ยิ่งขึ้นไปผิดพลาดประการใดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆสำหรับคลิปนี้ทางบจิตเองเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีโดยพี่น้อง